สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องจ๋าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาสอนทำตัวเล็กๆกันนะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จ๋าด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เข้ามาหน้าแรกนะ กด Go Shopping เหมือนเดิมนะ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดตรงค้นหานะคะ พิมพ์คำว่า 40 อวตารนะคะ นะ ตรงนี้ 40% แล้วก็ AVATAR นะคะ ค้นหานะ นี่นะ เราก็กดตัวแรกเลยนะ นี่ไงคะ จะตัวเล็กมาก เห็นไหม แทบมองไม่เห็นเลยค่ะ อย่างนี้เนาะ จะตัวเล็กมากเลยค่ะ ก็กดลองไปเรื่อยๆนะคะ ชอบขนาดไหนก็เลือกได้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้คือ ใหญ่มาก คือเราเลือกอะไรตะกี้ เราเลือก 400 นะตะกี้ คือจะตัวใหญ่มากเลย อันนี้เป็นผู้ชายนะ อวตารผู้ชาย ผู้หญิง ถ้าตัวเล็กก็เลือกประมาณนี้ได้เลยนะคะ นี่ ลองพิมพ์อวตาร 300 ดูนะคะ จะได้เท่าไหร่
เฮ็ดจั่งซี้นี่ อ่านหนังสือวาดรูปนะ วาดรูป
กดเข้ามาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คืออวตาร 300 ตัวใหญ่มาก ถ้าตัวเตี้ยก็จะเป็นต่ำๆนะ 30 40 ประมาณนี้นะคะ จะเป็นตัวเล็ก ตรงนี้ประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะมาสอนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ